ท่านผู้ชมครับ เรามาดูเรื่องของ การตัดไม้ทำลายป่ากัน โอ้มันชักจะเหิมเกริมกันใหญ่เลยนะครับ เพราะว่า เจ้าหน้าที่ป่าไม้เขาก็ ออกตรวจตราพบรถ รถบรรทุก โอ้ไม้ชิงชันเต็มคันรถ ก็เลยออกสกัดไล่สกัดกัน ปรากฏว่า โอ้ขบวนการนี้มันไม่ยอมนะครับ ขับรถหนียังไม่พอนะชนตำรวจอีกชนเจ้าหน้าที่ป่าไม้รถพังยับเยินหมด ชนไม่ว่ายังไม่พอนะครับยิงกันอีก ยุคนี้ยังมีอยู่อีกนะครับเรื่องของ การ ใช้ความรุนแรง เจ้าหน้าที่ก็ได้รับบาดเจ็บถูกยิงเข้าด้านหลัง นะครับ ทีนี้ก็ไล่ล่ามาตั้งแต่จังหวัดน่านนะครับ จากจังหวัดน่านออกมา ข้ามด่านห้วยน้ำอุ่น มาบ้านห้วยแกดบ้านห้วยโลง ไผ่โทน นะครับจะเข้าบ้านทุ่งคัวเจ้าหน้าที่ก็ตามมา ปรากฏว่ายางรถ หกล้อด้านหน้านี่แตก เสียหลักพุ่งเข้าข้างทาง เจ้าหน้าที่ก็เข้าตรวจค้นพบไม้อื้อเลยครับจากนั้นก็ขยายผล เข้าไปแถวบ้านทุ่งคัวแถวอะไรเนี่ย นะครับปรากฏว่าพบไม้ โอ้โหแผ่นใหญ่ๆเบิ่ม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 เลยเพียบเลยครับ รายการนี้ก็คงจะต้อง เอากันจริงจังนะครับเพราะว่า ตอนนี้มอดไม้คนที่ยิงเจ้าหน้าที่เนี่ย ยังหลบหนีอยู่นะครับ เราไปที่จังหวัด แพร่ครับ ต่อเนื่องมาจากจังหวัดน่านนะครับ โดยทางร้อยตำรวจเอกเพชรสยามวันละนะครับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรไผ่โทนอำเภอร้องกวางได้รับแจ้งว่า เจ้าหน้าที่ป่าไม้ถูกยิง เข้าด้านหลังนะครับ ได้รับบาดเจ็บเมื่อไปสอบสวนก็เข้าไปนะครับ ก็ไปที่เกิดเหตุ ที่เกิดพร้อมกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน ของจังหวัดแพร่โดยขยายผลไปยังบ้านเป้าหมาย ที่อาจว่าจะมีการขนไม้ไปซุกซ่อนไว้นะครับเรื่องนี้สืบเนื่องมาจาก เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยป้องกันรักษาป่าที่ นนนหนึ่งสามนะครับน้ำสาน้ำสา อำเภอเวียงสาจังหวัดน่าน ตั้งจุดตรวจบริเวณหน่วยป้องกันรักษาป่าที่นนหนึ่งสาม น้ำสานะครับตำบลย่างหัวนาอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านเป็นเส้นทางเข้าหมู่บ้านนะครับก็พบรถบรรทุกหกล้อคันหนึ่ง นะเป็นรถมิตซูบิชิ หมายเลขทะเบียน แปดหนึ่ง หกศูนย์สี่หก แพร่ ต้องสงสัยขับผ่านมาจะเข้าไปในหมู่บ้านนะครับจากนั้นประมาณหนึ่งชั่วโมงนี่
เฉย
ก็เห็นรถคันดังกล่าวนี่ขับออกมา
ไหนจากนาก้าเนี่ย
นะครับผ่านด่าน
จนมาหูตัวที่ว่า
แล้วก็มีการคุมผ้าคุมอะไรด้วยเจ้าหน้าที่ก็สงสัยนะครับ
ตอนรถเขายางแตกอะเขาโตนไปหาเขา
สงสัยก็เลยตามไปจากนั้น ก็ตามรถคันดังกล่าวออกไปนะครับ จนกระทั่งไปถึง ริมทางถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งบ้านห้วยแก๊ด นะ หมู่ที่สองตำบลห้วยโลงอำเภอร้องกวาง และมีการเบียดกัน เพราะว่าเจ้าไอ้รถ ของป่าไม้พยายามที่จะแซงและจะบอกให้จอด เขาก็ไม่จอดนะครับ เบียดรถเจ้าหน้าที่ ออกข้างทางนะครับจนรถ ปิกอัพของเจ้าหน้าที่ป่าไม้เสียหาย พังยับแล้วครับดูนะครับด้านข้างเนี่ยนะครับเป็นรอยหมด ก็รถของเจ้าหน้าที่ก็หมุน ขวางถนนเลยนะครับ จากนั้น ก็ได้ตามไปอีก ไอ้มอดไม้นี่มันไม่ยอมอะเนาะไอ้เจ้าหน้าที่ก็ยิงยิงไปที่ยางนะครับยิงไป ในเมื่อมอดไม้มันไม่ยอมมันยิงสวนนะครับ ยิงสวนใส่เจ้าหน้าที่ เออทะลุหลังคาเนี่ยเข้าไปด้านหลัง ถูกด้านหลังของเจ้าหน้าที่ป่าไม้ด้วยนะ ได้รับบาดเจ็บนะครับ เนี่ยพอรถหกล้อเสียหลักแล้วก็พุ่งลงข้างทาง แบบนี้นะครับ เจ้าหน้าที่ก็เข้าตรวจค้นในรถพบโอ้ไม้ชิงชันอื้อเลยครับ เยอะแยะไปหมด รวมที่อยู่บนรถนี่ทั้งยี่สิบเจ็ดท่อนนะครับ จากนั้นเจ้าเจ้าหน้าที่ก็ได้สืบสวนพบว่ารถบรรทุกหกล้อคันดังกล่าวได้ขับเข้าไปที่บ้าน เลขที่เจ็ดสิบ บ้านทุ่งขัวหมู่ที่แปดตำบลไผ่โทนอำเภอร้องกวาง ก็จึงเข้าทำการตรวจสอบ พร้อมนายสมเกียรติอาจสังนายอำเภอร้องกวางก็ไปด้วย จากการเข้าตรวจพบนายสาคร ปราบสงบอาศัยอยู่บ้านหลังดังกล่าว ซึ่งนายสาครก็ยินดีให้เจ้าหน้าที่เข้าตรวจค้นและบอกว่าไม้เนี่ยไม่รู้เรื่องไม่ใช่ของเขา เขาบอกเป็นเป็นของเป็นของลูกชายเขานะครับ เอ่อเป็นของนายสาคร นะครับเอ่อนายนายสาครยินดีให้เข้าตรวจ นะก็พบไม้ประดู่อีก ยี่สิบแผ่น แผ่นใหญ่ๆเบิ่มนะครับไม่ใช่แผ่นเล็กๆนะเนี่ย นะฮะซุกซ่อนอยู่ใต้ถุนบ้าน จากนั้นขยายเข้าไปที่สอบสวนไปยังสวนพลา ไม้ชิงชันอีกยี่สิบเอ็ดแผ่นทับเหลี่ยม ไม้ประดูอีกสองแผ่น ขนาดใหญ่เบิ่มเบิ่มนะครับ จึงทำการตรวจยึดเอาไว้เพื่อเป็นการตรวจสอบ ไม้ดังกล่าวว่ามาจากไหน สอบถามนายสาครให้การปฏิเสธและให้การว่าไม้ดังกล่าวไม่ใช่ของตนเป็นของนายกิติ สองกาซึ่งเป็นลูกเขย ลูกเขยนะครับตอนนี้ไม่รู้ไปไหนติดต่อก็ไม่ได้โทรศัพท์หาก็ไม่ได้หายไปแล้ว นะครับ ทางด้านนาย
เออถ่ายถ่ายถ่ายในนี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวเราไปถ่ายใต้เลือดสำรองครับ
ธงชัยสินใจพนักงานจ้างเหมาตำแหน่ง เจ้าหน้าที่ตรวจป่าก็เล่าว่าขณะที่เจ้าหน้าที่ ตั้งด่านสกัดอยู่ นะครับที่น้ำสาเนี่ยก็เห็นรถคันนี้ออกมา เข้าไปก่อนเข้าไปในหมู่บ้าน เข้าไปในหมู่บ้านนะสักชั่วโมงนึงก็ออกมามีผ้าคลุมมาด้วยมันก็สงสัยอ่ะเนาะ เออสงสัยเขาก็ว่าไม่ได้กลัวเกรงเลยด่านเดินอยู่เขาไม่ได้ ไม่ได้วอลลี่เลยนะเออ จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ต้องขับรถตาม ตามมานะครับ ข้ามด่านห้วยน้ำอุ่นมานะครับก็พยายามที่จะสกัดเพื่อให้จอดขอตรวจค้นแต่รถบรรทุกเนี่ยมันไม่ยอม มันเบียดเจ้าหน้าที่จน จนรถของเจ้าหน้าที่ ขวางถนนเคว้งเลยนะครับ จากนั้นก็ไล่กันเข้าไปเข้ามาที่ เขตบ้านห้วยแก๊ด ไผ่โทนห้วยโลงอะไรเนี่ยนะครับไล่เข้ามาเพื่อที่จะเข้าไปบ้านทุ่งคัว
เออถ่ายถ่ายถ่ายในนี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวเราไปถ่ายใต้เลือดสำรอง
โอ้ยังมีอยู่เนาะยุคนี้เนาะ ไม้นี่ยังขนาดใหญ่เลยนะครับ อันนี้ต้องเอาให้หนักนะครับ เพราะว่า มีทั้งการใช้ความรุนแรง ยิงใส่เจ้าหน้าที่ชนรถเจ้าหน้าที่อีกโอ้เหมือนในหนังเลยนะครับ ทีนี้ก็พอไล่เข้าไปนี่ทาง ไอ้รถ หกล้อคนขับไม่ยอมนี่จะคนขับหรือจะมีคนนั่งด้วยไม่รู้เพราะตอนนั้นไม่เห็นคน มันก็ยิงสวนเข้ามา หลายนัดเหมือนกันอีกนัดหนึ่งก็เข้าไปที่ด้าน ด้านหลังรถนะครับ หลังรถก็ทะลุเข้าไป ถูกด้านหลังของ คนขับนะก็ได้รับบาดเจ็บนะครับได้รับบาดเจ็บ โอ้นี่ ยิงกันถึงขนาดยิงกันไล่ชนกันนะครับ ทางด้านนายสุวิทย์ภูคำหัวหน้าชุดปฏิบัติการพิเศษป่าไม้ที่สามเผยว่าการเข้าตรวจค้นครั้งนี้ก็เนื่องจากเจ้าหน้าที่ชุดจับกุม ก็ได้เห็นพฤติกรรมพฤติการอย่างที่เล่ามานี่แหละครับ มันก็ต้องตามนะครับเนาะ ตั้งด่านแล้วเห็นแบบนี้ไม่ตามแต่จริงๆแล้วเขาสืบทราบมาชาวบ้านเขาร้องเรียนมานานแล้วนะครับ รถคันนี้เข้าออกขนไม้ออกมาเขาก็เลย สนธิกำลังกันไปตั้งด่านนะครับ ไปตั้งด่านก็จะเอจริงๆเจอจริงๆตอนนี้โอ้โห เขาเรียกได้ว่าเหิมเกริมจริงๆครับ ไปยิงกันแบบนี้ไล่ชนกันแบบนี้ ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับ ถ้าไม่ยอมจำนนก็ทิ้งรถหนีแล้วก็จบนะ เออ ทีนี้ผู้บาดเจ็บเนี่ยก็คือเจ้าหน้าที่หนึ่งนาย ทางราชการได้ให้ความ ได้รับความเสียหายซึ่งขณะนี้อยู่ในระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดี สำหรับที่ตรวจพบ ครั้งนี้ส่วนมากจะเป็นไม้ประดู่และก็ไม้ชิงชัน นี่ราคามหาศาลนะครับดูไม้แต่ละแผ่นละแผ่นเบิ่มเบิ่มเลยนะครับนะ ทีนี้ทาง นายสมเกียรติอาจสังในอำเภอร้องกวางก็เผยว่าสำหรับ ถนน ร้องกวางนี้ก็จะ เป็นเส้นทางขนส่ง อยู่ตลอด ซึ่งที่ผ่านมาก็ได้มีเจ้าหน้าที่เฝ้าติดตามสืบข่าวสารและจับกุมอยู่ได้เป็นประจำ แล้วก็ให้เห็นถึงมาตรการเข้มงวดของการปฏิบัติงาน ของเจ้าหน้าที่ อันนี้มีได้รับบาดเจ็บด้วยทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้นะครับก็ต้อง ว่ากันไปตามกฎหมายอะเนาะเรื่องของมอดไม้อันนี้เหตุเกิด ไล่มาจากจังหวัดน่าน มาจนมุมที่จังหวัดแพร่ แล้วก็ เข้าไปตรวจไม้ที่บ้านทุ่งคัว ได้ แบบมโหฬารระทึก แบบนี้นะครับ นี่คือ ข่าวของขบวนการ ลักลอบตัดไม้ทำลายป่าเอ๊ะตอนเขา เข้าไปในป่าเนี่ยแปรรูปออกมาเป็นแผ่นแบบนี้เขา เขาไม่เห็นกันหรือไงครับ ตอนไปตัดแล้วไปแปรรูปในป่าแล้วก็ขนออกมาแบบนี้ มันก็น่าจะมีใครได้ยินบ้างเนาะหรือเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้ไปตรวจไปตากันเลยนะครับ กว่าจะออกมาเป็นแผ่นเป็นแผ่นได้แบบนี้มันต้อง มันต้องแปรรูปกันเสียงดังสนั่นหวั่นไหวนะครับ อันนี้คิดไปเองนะครับคิดไปเองว่าน่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า อันนี้ที่ จังหวัดแพร่นะครับ